มีคนบอกว่าผมมาขนาดนี้แล้วทำไมไม่เอาให้ครบทุกเกมเลยล่ะ <laughs> จัดไป สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม ฝ่าส้นเท้า RPG เป็นอีกหนึ่งผลงานของพี่ LastWinter ผู้สร้างเกมฉันงงมากผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอน
อะไรเนี่ย ผีหลอกวิญญาณหลอน
หนีไปไหนไม่
ซึ่งจริงๆพี่เขาเป็นเพจเขียนการ์ตูนนะ ไปตามอ่านกันบ้าง เดี๋ยวพี่ก็น้อยใจ และสำหรับเกมในวันนี้นั้น มีเนื้อเรื่องยาวถึง2ย่อหน้า7บรรทัด ถ้าหากคุณลองอ่านดู คุณจะพบว่า คุณไม่เข้าใจอะไรเลย คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการแปรงฟันเกี่ยวอะไรกับเกมครับเนี่ย เกมนี้ท่านควรจะใช้ปุ่มบนคีย์บอร์ด เพราะถ้าใช้เมาส์ท่านจะกดไม่โดน เอาล่ะแน่นอนว่าเขาแนะนำมาขนาดนี้ ผมจะใช้เมาส์เล่น <laughs> เอ้ย จะไปไหนนะไอ้นาย ปีกล้าขาแข็งนะเดี๋ยวนี้ ได้ใจใหญ่แล้วมิงอ่ะ มานี่ไอ้คนไร้บ้านมือสมัครเล่น มานี่เลย นี่คุณบอกว่าผมเป็นมือสมัครเล่นอย่างงั้นเหรอ ตรูจะสอนวิธีใช้ชีวิตในโลกภายนอกให้มิงเอง สนใจไหม จุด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  เงียบ เงียบทำไมไอ้นาย แบบนี้ต้องบำรุงสมองกันหน่อยแล้ว เอา แล้วแต่โอนด้วยทำไมคนไร้บ้านอย่างลุงมีปืน เอาละครับแล้วพระเอกของเราในวันนี้คือสมิงลูกลิงกัง มาดูกันว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน โจมตี เย้ย นี่นะต่อยเข้าไป คนไร้บ้านใช่ โอ้ยยิงไม่โดนเอาว่ะครับฟลวยอะไรวะ <laughs> ออกเกมนี้ คำเตือนเกมนี้อาจจะเต็มไปด้วยคำหยาบคายนะครับ น้องๆหนูๆอย่าพูดตาม คิดว่ามีปืนแล้วจะสู้ผมได้อย่างนั้นเหรอ มาดูกันว่ามี skill อะไรบ้าง ไม่มี ไม่เป็นไร ต่อยเอาก็ได้ มาเลยอีกหมัดหนึ่ง โอ้ยิง <laughs> มิงตายแง้มแง้มไอ้ชาย ฮ่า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 ลุงนี่มันขี้โกงเหลือเกินนะ เรามี item อะไรบ้าง ไม่มีเลย งั้นผมคงต้องเดิมพันทุกอย่างกับหมัดนี้ ไปเลย ไม่ตาย จ้า คุณสมิงลูกลิงกังพ่ายแพ้ ตายไป ตายไปซะ ตาย โอ้ลุงทำไมโหดเหี้ยม โอ้ ถ้าคุณรู้สึกเห็นใจผมที่ต้องมานั่งเจออะไรแบบนี้โดยที่ไม่ปิดเกม อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ตรูจะสอนมิงใช้ชีวิตเอง ก็ได้ครับ เอาละขั้นแรก มิงต้องหัดเดินซะก่อนนะ ใช้ทีนในการเดินไปรอบๆ เข้าใจนะ แล้วก็ใช้มือกับตาในการสำรวจสิ่งของ ก็คือลุงจะบอกว่าให้ผมใช้มือคลำทุกอย่างได้เลยใช่ไหมครับผม <laughs> แล้วเห็นตู้กดน้ำแดงๆนั่นบอมิงสามารถซื้อน้ำรับประทานได้ แต่ไม่ใช่กดซื้อข้างตู้ มิงต้องไปยืนหน้าตู้ถึงจะกดได้ ไม่ก็ไปคุ้ยขยะ หรือไม่ก็ไปเปิดตู้เย็นบ้านคนอื่นนะ หาของกินที่ไหนก็ได้ เข้าใจนะ เดี๋ยวหาว่าตรูพูดมากอีก โอ้มันต้องโดนสักหมัดแล้วเหรอลุง โอ้ย เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราติดลูปนี่หว่าฟรวยอะไรวะ เราต้องไม่แพ้ โอ้ พอกันทีผมไม่คุยกับลุงแล้วผมคุยขยะดีกว่าอ่ะคุณพบหนูขนาด30เซนติเมตรหนู ฮะ เอาแล้วทำไมหนูมันมีปืนด้วยครับเนี่ยแถมยังชูนิ้วกลางให้ผมอีกไม่ได้แล้วเราจะปล่อยให้หนูยามเราไม่ได้ต่อยมันเฮ้ยโอ้หนูยิงไม่เป็นไรเบาๆนี่นะต่อยหนูไม่โดนนะตัวเล็กโถ่ มันค่อยๆตอด ออกไป60 damage โอ้ยตายซะเถอะเจ้าหนู นี่แน่ ไม่เท่าไหร่นี่นะได้ตังค์5 บาทหนูมันพกตังค์ด้วยเหรอครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยคนฆ่าหนูไอ้ชั่ว ขอโทษครับที่เป็นคนชั่วถังนี้มีอะไรบ้างไหม ถังรีไซเคิลธรรมดา สรุปไม่เห็นมีอะไรในถังขยะให้กินได้เลยลุงหลอกผมไปดีกว่า ตู้ขายน้ำซื้อน้ำประทังชีวิตไหมพยักทำไมเราต้องพยักหน้าหน้าตู้ครับเนี่ย บ้าจริงอันนี้คืออะไร มีเงินตกอยู่เก็บดีครับ ได้รับ15 บาทเฮ้ย เพียงเท่านี้เราก็สามารถซื้อโปรกได้กระป๋องหนึ่ง น้ำดำสุดแสนมหัศจรรย์เพิ่มพลังเหนือล้ำจินตนาการแถมด้วยโรคเบาหวานในอนาคตบวก200 HP ว้าว จัดมาเลยดีกว่าเพียงเท่านี้ผมก็พร้อมผจญภัยในโลกกว้างแล้ว นึกว่ารถจะชนโอเค เอ้ยหวัดดีพ่อหนุ่มร้านลาบปิดว่ะเสี่ยมเอ้ย เอาละเอาโดนหมาบ้ากัด อย่างน้อยไอหมานี่ก็ไม่มีปืนเข้ามาเลยต่อย อุ้ยหมาโอ้หมามันกัดแรงเหมือนกันนะเนี่ยติดสตันด้วยแต่ไม่เป็นไร ลุกขึ้นมาใหม่โอ้โดนหมากัดอีกแล้วต่อยหน้าหมาต่อยไม่โดนนี่เราจะแพ้หมาอย่างนั้นเหรอเนี่ย เอ้ยไม่ ได้รับ30 XP และเงิน10 บาทไงทำไมต้องมาต่อยกับหมาวะเนี่ยงง เฮ้ยรถรอด้วยรถเอ้ยเราหยุดรถได้อ่ะผมจะไปทางเดียวกับรถแล้วกันนะผมจะไม่ให้รถนี่ไปถ่วงความเจริญมันไว้แบบนี้แหละ <laughs> เฮ้ย มันมาจอดตรงนี้นี่คืออะไรร้านอัปรีซาลอนวดอุ้ยอุ้ยหมามาช่วยด้วยพี่คนขายโตเกียวพี่แน่ ไอหมาบ้านี่มันหาเรื่องผมอีกแล้วเข้ามาเลยเจ้าหมาเข้ามาต่อยหน้ามัน โอ้ยโดนติดสตันด้วยหมามันขี้โกงอะไรกับเนี้ยโอ้โดนกัด2 ทีเราจะยอมไม่ได้ เฮ้ยมันติดสตัน2 รอบคุณว่าหมามันโกงไปหรือเปล่าโอ้ตายกับหมาอีกแล้ว ไม่นะ ติดคลีก็ยังชั่ว หวัดดีพี่ชาย ช่วงนี้ขายไม่ดีเลยเพราะมีขนมมาใหม่ขนมเบื้องทำจากเซรามิกถึงร้านผมจะเพิ่มขนมเบื้องมาแล้วก็ขายไม่ได้อยู่ดี เนี่ยตอนนี้มีพวกคนรักรถมาจัดงาน meeting กินขนมเบื้องกัน ไอคนพวกนี้ชอบกินขนมเบื้องมากเลยล่ะสนใจไปไหม ไปท้าแข่งกับพวกนั้นด้วยรถขนมโตเกียวถ้าชนะมาได้แล้วก็ฉันจะให้เงินนายเป็นการตอบแทนพร้อมกินขนมโตเกียวฟรี1 ปี พี่จะให้ผมเอารถเข็นโตเกียวไปแข่งกับรถแข่งโอ้มันน่าสนใจมากๆเลยครับพี่ เยี่ยมไปอ่ะ เดินไปถนนมุมซ้ายสุดแล้วคุณจะถึงภูเขามาบ้าปรากฏตัว เรียบร้อยผมทำการตืบหมา เอ็ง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  ผมขออนุญาตคุยขยะก่อนนะครับมีของกินบ้างไหม เฮ้ยพบหนูขนาด30เซน บ้าเอ้ยเจอรี่นายอีกแล้วเหรอ เหมือนถ้าเราอยากแข่งโตเกียวดริฟต์เราต้องไปทางซ้ายนะครับเพราะงั้นไปกันเถอะ ปึ๊บทางนี้หรือเปล่า เอ้ย อยู่ๆบรรยากาศก็เปลี่ยนไปจะว่าไปซาวก่อนหน้านี้อาจจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ไปกินขนมเบื้อง
I wonder if you know how they live in Tokyo.
โอและซาวประกอบเกมนี้มันอะไรกันครับเนี่ยขนมเบื้องทำจากเซรามิกแท้นี่มันอร่อยจริงๆเลยดีจังเลยเนาะ มันกินได้แน่นะครับโอ้ยมีสาวๆด้วยไปทักทายหน่อย แข่งรถเหรอลองไปคุยกับไอ้คนที่ขับรถแดงๆนั่นดูสิแล้วมีใครเอา รถแท็กเตอร์มาแข่งด้วยใช่ไหม
Go Fast and Furious.
Fast and Furious เย้
Fast and Furious.
ว่าไงครับได้ลองกินขนมเบื้องที่หน้างานหรือยังน่ะ ไม่เอา <laughs> ไม่ต้องไปเราซาเวียดจังล่ะอ้าวเฮ้ยพี่เป็นอะไรอ่ะสงสัยจะลืมรับประทานขนมเบื้องใช่ไหมทำไมพวกแกไม่กินขนมโตเกียว ฮะพูดแบบนี้แสดงว่าพี่น่ะไม่เคยกินแผ่นเซรามิกใช่ไหมล่ะความกรอบของมันน่ะเหนือชั้นยิ่งกว่าขนมโตเกียวซะอีก งั้นมาแข่งกัน ฮะแล้วไหนรถคุณล่ะคุณใช้รถอะไร ผมใช้รสสตรอเบอรี่โอ้ไม่ใช่รสขนมโตเกียวน่ะถ้าหากผมชนะแล้วก็คุณต้องบอกให้คนเลิกกินขนมเบื้องซะ ว้าวผมนี่อยากจะขำจริงๆอ่ะงั้นจะให้คุณแข่งกับนักแข่งรถมือหนึ่งของเรารามีเฮ้ย <laughs> เพื่อนรัก คุณมาที่นี่เพื่อท้าแข่งกับยอดฝีมือแห่งขุนเขาช่องแมวแห่งนี้อย่างนั้นเหรอฮะไบอันโอคอนเนอร์พี่ต้องอินจากการดู The Fast มันแน่ๆ <laughs> ฉันไม่สนหรอกนะว่านายจะขับรถอะไรแต่ถ้านายประมาทแม้แต่วินาทีเดียวแล้วก็นายจะไม่มีทางได้กลับไปกินขนมโตเกียวอีกตลอดกาล มาแข่งกัน
I wonder if you know how they live in Tokyo.
พร้อมนะ
If you see it, then you it, then you know you have to go.
เดี๋ยว เพลงอุ้ยนี่เป็นเพลงโปรดผมไม่มีทางแพ้3 2 1 ไป
Fast and
ไปโอ้รถเราดิฟมาก
Fast and Furious.
<laughs> มา
I wonder.
แค่เอาแค่นี้เหรอ ไงล่ะพี่รถขายโตเกียวโหดไหม อ๋อ รถขนมโตเกียวเนี่ยนะ แพ้ราบคาบเลย โอ้ยเกมนี้ปั่นจ้าแบบผมว่านี่มันหนักกว่าเกมฉันงงมากอีกนะ ปากลับไปหาพี่เจ้าของร้านโตเกียวกันอุ๊ยขายดีว่ารอบนี้ พี่ครับเป็นไงบ้างเฮ้ยคุณทำได้ยังไงเนี่ยขนมโตเกียวของผมกลายเป็นที่ล่ำลือในเมืองนี้แล้วรับไปเลย200 บาท ต่อจากนี้ไปคุณแวะมาที่นี่และรับประทานโตเกียวฟรีตลอด1 ปีเลย สมิงลูกลิงกังเลเวล3เย้ เฮ้ยแต่พูดถึงโตเกียวผมอยากกินเหมือนกันนะแถวบ้านไม่มีขายเลยและด้วยเงินทั้งหมดที่ผมมีผมเอาไปซื้อโปรก 13 กระป๋องเย้ ได้เวลาไปผจญภัยกันต่อโรงพิมพ์บาบูน วันนี้ตรงนี้ไปได้ด้วยเหรอ ไก่ย่าง5ดาวไก่ย่าง5ดาวก็อยากกินนะครับเนี่ยทำไมเกมนี้มันเต็มไปด้วยของกิน จะรีบไปไหนไอ้นายไปเก็บเวลให้ถึงเวล6ก่อนอ๋ออ้าวโอเคครับ งั้นเราลองไปทางขวาตรงนี้บ้างเอ้ย มีแมวขวางหน้าเซเว่น เอามันคือหมาเหรอ ห้องห้องห้องจะเอาเหรอ โอ้ตามตรงผมก็ไม่อยากทำร้ายหมาจรเลยแต่ว่า หน้าตามันดุเหมือนกันนะเนี่ยเข้ามาเลยอุ้ยอูมันต่อยผมผมต่อยคืน คิดว่าเป็นหมาแล้วผมจะออมมือให้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางหลบได้ด้วยต่อยหมาคืน เข้ามาเลย โอ้ไม่โดนไม่โดนอ่อนอ่อน เอาไปอีกหมัดหนึ่งติดคลีอุ้ยทำไมมันไม่ตาย <laughs> ตัวนี้มันถึกอยู่นะ ถึงจะเป็นหมาจรแต่ว่าแกก็ไม่ได้ต่างจากหมาบ้าก่อนหน้านี้เลย โอ้แล้วเสียงร้องนี่มัน <laughs> บอกเลยว่าผมมีความสุขมากในการเล่นเกมนี้อุ้ยเซเว่นอีเลเว่นสวัสดีค่ะ โอ้สาวเซเว่นน่ารักมากว่าแต่ที่นี่มีอะไรขายบ้างครับ รับอะไรดีคะ โอ้เดี๋ยวนี้เซเว่นเขาขายปืนกันแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนว่าแต่นี่คืออะไรหมอนข้างผีหลอกแถวบ้านนะ <laughs> อะไรบางอย่าง ซอยข้างเซเว่นนี่เอ้ยเข้ามาได้ด้วย มีเด็กร้องไห้อยู่อัวอัวพวกมันเอาของผมไปซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในโรงเรียนอาปาเช่วิทยาคมฮือฮือฮือว้า คุณช่วยผมหน่อยได้ไหมครับว้า ถ้าคุณเอาของให้ผมแล้วก็ผมจะจ่ายค่าจ้างให้กับคุณเลยฮือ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 ได้เลยไอ้น้อง ขอบคุณครับพี่ นายขอดูหน่อยซิไอ้พวกอันธพาลมันจะแน่สักแค่ไหน โอ้ยโอ้ยมาแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ชูนิ้วไม่เท่าไหร่แต่กางเกงในพี่ไม่ได้รูดซิปโอ้ ถึงจะเป็นเด็กพี่ก็ไม่ออมมือให้หรอกนะเอ้ยหลบนี่ไงเป็นไงต่อยคืน เอาไปกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีการเสริมพลังอะไรครับเนี่ย ซัดหน้าเรียบร้อย ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ชนะมาได้ โดเงินเด็กมาได้30 บาทโอเค จ้า ไม่มีของตกอยู่ด้วย อะไรเนี่ย มีเงินตกอยู่เก็บสิครับได้รับ15 บาทเอาละได้เวลาเข้าไปในอาคารเรียน ปึ๊บโอ้ยมันมาอีกแล้วพวกแก๊งเด็กเกรียน ให้ตายเถอะพวกนายจะมีแค่กี่แก๊งกันครับเนี่ย เราไปทางไหนดีข้างล่างก่อนละกันตรงนี้ ห้องอะไรโอ้ห้องเรียน หัวความคิดดีมากค่ะคุณมาหาใครคะ เอาละ ทำไมนักเรียนในห้องเรียนยังมาต่อยผมอีกครับเนี่ยมันคือเกงในก็ไม่รู้สิปุ้ย ครูน่าจะหัดสั่งสอนนักเรียนบ้างนะครับเนี่ยทำไมปล่อยเขามาต่อยผมแบบนี้ ขออภัยค่ะ ดิฉันกำลังสอนอยู่ ได้ครับ งั้นผมขอค้นเข้าของในห้องเรียน ก่อนที่ผมจะจากไป คุณมันไร้การศึกษา โอ้โดนเด็กด่าอีกให้ตายเถอะไม่มีอะไรโอเค ออกไปทะลุอีกห้องนึงแล้วกัน ห้องน้ำชายเข้า อุ้ยมี3ตัว ให้ตายเถอะนี่ผมจะหลุดจากวังวนนี้ได้ยังไง ตูกลับเดี๋ยวก่อนไอเด็กพวกนี้มันต้องโดน เซเว่นอีเลเวนสวัสดีค่ะ ผมขอปืนสักกระบอกหนึ่งจะเอาไปยิงไอเด็กพวกนั้น มาเลยไอแก๊งเด็กในห้องน้ำเนี่ยมายิง เขา งั้นลองไปข้างบนดูบ้าง มา เอาล่ะวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการชัก สวัสดีครับคุณมาทำอะไร ผมมาดูการเรียนการสอนของครูครับว่าครูจะชักอะไรแล้วทำไมครูไม่ใส่เสื้อผ้า ผมสอนนักเรียนอยู่นะครับ This is a book พูดจากบอนักเรียนฮะคุณเป็นใครกันครับคุณหลอนหรือเปล่า ผมไม่ได้หลอนแต่เด็กในห้องครูเนี่ยวิ่งมาซัดผมอีกแล้วต้องสั่งสอน ไอ้ตายเถอะ โอ้ยมันโดนทำไมมันต่อยรัว มันไม่ตายด้วยแข็งแกร่งกว่าเดิมพวกนี้ เรียบร้อย Get the fuck off this is my book โอเคเดี๋ยวผมไปเก็บไอ้นั่นก่อนคืออะไรครับเนี่ยแดงๆมีบางอย่างตกอยู่ คุณได้รับ C4 อะ กลับไปหาเด็กกระโปรงอันนี้คือเดี๋ยวไอเด็กนั่นทำระเบิดตกเอาไว้เหรอ หรือว่าจริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นแก๊งเด็กดีที่ปกป้องโรงเรียน เอาแล้วคนซื้อโตเกียวพี่หายไปไหนหมดล่ะครับเนี่ย โตเกียวฟรีบอเอาครับเอา หมดแล้วอ่ะดิฮ่าฮ่าขายดีชิบโป้งเลยสรุปตูก็ไม่ได้โตเกียวฟรีเฮ้ยไอคนลืมบุญคุณ อ่ะน้องพี่เอาโซฟี C4 แบบกระชับมาให้แล้ว ฮะว้าวคุณเอามันกลับมาให้ผมได้เย้ <laughs> คราวนี้แหละเมืองนี้จะไม่มีอะไรเหลือ <laughs> ขอบใจนะนี่ค่าตอบแทน ได้รับ300 บาท โอ้ดูแลดูหน้าน้องเขา นี่มันตัวร้ายชัดๆอ่ะ เซเว่นอีเลเวนสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามีตังค์545 บาทนะครับได้เวลาซื้อปืนลูกซอง พัง จะว่าไปก็ได้เวลาที่ผมจะปีกกล้าขาแข็งมาล้างแค้นลุงแล้วล่ะ รู้ไม่รู้จักมิงแล้วไปไกลๆซะไอ้มือสมัครเล่นได้เวลาที่ผมจะส่งลุงกลับบ้านเก่า มิงตายแน่ๆไอ้ชายฮ่าฮ่าฮ่า อย่ามาดูถูกผมนะลุงเอาไปล่วง <laughs> สะใจได้ 250 บาท พร้อมกับปืนพกเอ้า ผมเอาปืนพกมาทำไม2บอกอ่ะ ฟอฮอกอดอเอกอาซอวอพิมพ์มั่วแล้ว ว่าไงพี่ชายไสหัวไปไหนก็ไปได้แล้วหมดประโยชน์แล้วนี่ <laughs> ฉันคงต้องสั่งสอนคุณงามความดีให้แกรู้หน่อยแล้ว มาไอ้หนุ่ม <laughs> อุ้ยหลอนจริงตัวเนี้ย มาเลยไอ้เด็กน้อยยิง เอาไปก่อนหนึ่งนัดอูมันต่อยแรงเหมือนกันนะเนี่ย1 2 2โอ้ว่าไม่เป็นไรยิงสวนเฮ้ยได้เวลาที่เราจะลอง skill ของเราบ้างแล้วฟอร์เข้าทรัส นี่แน่ชูนิ้วกลางอด ชูนิ้วกลางทีเดียวตายเลยโอ้ว้าว และตอนนี้ลูกสมิงลิงกังก็เลเวล6แล้ว ผู้ใหญ่รังแกเด็กอู้แหวอู้แหว อู้มันสลายร่างโอ้นี่มันผีเด็กเปรตนี่นะ แล้วตอนนี้เราก็เลเวล6แล้วนะครับได้เวลา ไปทางขวา เฮ้ยใครครับนั่นน่ะ
สวัสดีครับชมรมคนชอบ
ชอบอะไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนพี่ ผีบ้าปรากฏตัวจัดมายิง
หมายความว่าไงเนี่ยคนที่ไหนคนจังหวัดอะไรสั้นเนี่ย
โอ้ผมไม่ไหวกับซาวประกอบจริงรีบฆ่ารีบไปดีกว่า <laughs> จริงๆเกมนี้มันหนักกว่าผีหลอกวิญญาณหลอนอีกนะเนี่ย <laughs> ได้เด้อ แต่พี่คนนี้คือใครครับ อ้าวเฮ้ยสกิดทำเฮ้ยอะไรไปซื้อมาม่ามาให้กิน2ห่อดิ ไปซื้อเองสิไอเวนทำความสะอาด บ้าตู้ไม่มีตังค์ถ้ามีตู้ซื้อละไอเพื่อนยากนี่ช่วยหน่อยได้ไหมล่ะ เข้าไปหามาม่าในบ้านชาวบ้านแถวนี้มาให้ทีนะเพื่อน ไม่ต้องพูดไปไปไป อ่ะโอเค อันนี้เข้าได้ไหม โรงงานปลากระป๋องเข้าไม่ได้เราต้องหามาม่าไม่ใช่ปลากระป๋อง มาม่า BTT เอ๊ะ อ๋อเป็นปั๊มน้ำมันเหรอ ตรงนี้หมอผีปลา เขาคือคน mash up BGM เกมนี้โอเคพี่เองสินะตัวการฟันผุเรียกกับไอเพลงพวกนี้เนี่ย แถวนี้ต้องมีมาม่าอยู่แน่ๆเลยผมว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับชมรมคนชอบ
ไม่สวัสดียิง อ่ะสรุปร้านคือไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่า <laughs> นี่ ขายอะไรให้ถ่ายโอเค อุ้ยบ้านนี้ก็เข้าได้ต้องมีมาม่าอยู่นั่น
สวัสดีครับ
ฟา
ชมรมคนชอบ
ก ไหนดูซิในตู้เย็นมีมาม่าไหมความว่างเปล่า what มีแต่ความว่างเปล่าอ่ะไม่มีที่ไหนเลย อุ้ยคุณพกมาม่าหนึ่งห่อ <laughs> อยู่ในโถส้วม ให้ผมเจอแมว ตามมาตามมา
สวัสดีครับ
ตามมาไม่ได้แล้วล่ะ
ชมรมคนชอบ หมายความว่าไงเนี่ยคนที่
อุ้ยเดี๋ยวแมววิ่งไปแล้วไม่รอด้วยเจ้าแมวโถ่เอ้ย แล้วแมวไปไหนแมวหนีไปทางนั้น นึกว่าแมวเข้าโรงงานรอด้วยเจ้าแมว ประตูโรงงานปลากระป๋อง หายโอ้ยเดี๋ยวตัวอะไรจะ ยอดมนุษย์ปรากฏตัวอะไรก่อนครับเนี่ย โอ้ว้าว73 damage โอ้ต่อย2ทีเจ็บเหมือนกันเอาติด stun ด้วย พี่กล้ามพวกนี้ไม่ธรรมดาต้องโชว์พลังแล้วล่ะ Falcon Thrust นี่แน่ชูนิ้วกลาง โอ้ ยังไม่ยอมแพ้อีกยิง ล่วงไปตัวหนึ่งเรียบร้อยโอ้เขาพยายามต่อยผมพี่พวกนี้ Falcon Thrust นี่แน่ โอ้โหติด stun ด้วยไม่นะพี่นักกล้ามจะทำผมขอโทษ พี่จะมากไปแล้วนะครับยิง เกือบตาย เฮ้ยของจริงนี่นะไอหมอนี่ฉันจะให้นายเข้าไปเอาปลากระป๋องให้น่ะโนบิตะคุงแต่มันจะไม่ง่ายเหมือนกับตอนที่นายตีไอ้พวกเมื่อกี้หรอกนะ ถ้านายโดนพวกมันจับได้แล้วก็คราวนี้ game over เลยนะโนบิตะ นายต้องไปแบบเข้าเร็วออกเร็วอย่าให้พวกมันจับได้นายต้องจุกอะจุกรู้จักไหมสรุปนี่คือโดราเอมอนแมวส้มเหรอ ถ้านายทำเสร็จแล้วฉันจะให้ของตอบแทนนาย โอ้เอาเดี๋ยว คุณไม่ถามความสมัครใจก่อนเข้ามาเลย โกลกผมเหลือแค่2ป๋องเท่านั้นหมดแล้วด้วย ไปผมต้องไปโดนจับไม่ พี่นักกล้ามพวกนี้จะเล่นผมแล้ว <laughs> ผมต้องเอาอะไรนะเดี๋ยวก่อนปลาไอ้ไม่ใช่อันนี้ดินี่มันช้างนี่ได้รับปลาป๋อง กลับมาทางออกเดิมเร็วเข้า จะไปไหน อะไรก่อน คือเกมมันโกงผมอะไอตอนอ่านบทพูดมันไม่พอดอะ ไอแค่เอาปลากระป๋องนี่ผมไปซื้อให้ที่อื่นก็ได้นะพี่ไม่ต้องมาขนาดนี้อะโอ้แล้วมันมาทำไมกัน3ตัว เฮ้ยเอาว่ะพี่เขาติดมุมเสร็จผมปลากระป๋องได้มันแล้วจังหวะนี้ไปข้างบนเอ้ย ตุ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยไม่ได้แอม yes เอากุญแจโรงรถนี่ไปซะแต่ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามันอยู่ที่ไหนน่ะโชคดี เอา ผมได้รับเงิน 1,500 บาทว้าว ตรงนี้มีร้านค้าอยู่ด้วยนะครับ เอาอะไรไอ้นาย มีขายหัวปีพร้อมกับ80 ดีกรีด้วย โอ้ร้านนี้ไม่ธรรมดาผมซื้อหัวปีก่อนเลยอ่ะสัก5กระป๋อง ไปกิน80 ดีกรี เอาทำไมมีเอามีติดสถานะเมาด้วย โอ้ไม่นะผมเมา มาม่าอยู่ในโถส้วมอีกหรือเปล่า คุณได้รับครี่ มีประโยชน์คือทำให้เหม็น ขอบคุณนะ โอ้ยผมเจอมาม่าแล้วเย้ อ่ะพี่ชายเอามาม่าไปนะครับ เฮ้ยมาม่า2ห่อใส่ไข่ เยี่ยมไปเลยเอาล่ะตูมีรางวัลจะให้นะเดินไปทางมุมขวาล่างไปเรื่อยๆจะมีรถคันหนึ่งจอดอยู่เอาไปเลย เอา ตรูไปต้มมาม่ารับประทานล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ สรุปคือพี่เขามีรถเป็นของตัวเองแต่ไม่มีตังค์ซื้อมาม่า <laughs> โอเค นายดูสิรถเป็นโอ้ยเดี๋ยวอะไร มาเฟียปรากฏตัว เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าพี่คนเมื่อกี้คือ โอ้พี่ก็คือหัวหน้าแก๊งมาเฟียเหรอ โอ้แล้วพี่ไม่บอกลูกน้องก่อนนี่อะไรครับเนี่ยเฮ้ยระเบิดเอ้างง เอ้า อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับผม หรืออาจเป็นเพราะผมดื่ม80ดีกรีเข้าไป รอบนี้ผมลองไม่ดื่มนะครับจะได้ไม่เมาไหนดูซิ โจมตี เฮ้ยล็อกเป้ายิง บูม เอ้ยหรือว่าเราเมาแล้วยิงโดนตัวเองไอ้ลูกหมาเอ้ย <laughs> พี่ก็แก่งจังยังไม่ตายเหรอเอาใหม่เอาใหม่อ่ะยิง บูม อ่ะ เฮ้ยเขาตีเราไม่เข้าเลยหรือว่าเป็นเพราะปืน RPG นี่แข็งแกร่งมากเอาไปเลย บูม ลาก่อนครับพี่หายยกแก๊งเรียบร้อย ขอแค่ไม่เมาก็พอ อุ้ยอูมาเป็นร้อยเลยอะไรสิครับเนี่ยเยอะไปไหม นี่ผมต้องยิงอีกกี่ตัวถามจริง
A few moments later.
โอ้ผมไม่ไหวแล้ว ผมใช้ item ได้ไหมใช้คลี่เนี่ยใช้คลี่เลยละกันอาเหม็น ใช้กับตัวเองเหรอจะดีเหรอ อ่ะลองดูนี่แน่ ไม่ จำไว้ว่าแถวนี้ถิ่นของใคร ผมตายอะไรวันนี้ นี่มันตรงสสุด โอ้แล้วตูต้องเล่นใหม่
2,000 years later.
ในที่สุดก็หมดสักที <sighs> save ก่อนเลย ไหนดูสิรถที่ผมจะได้อยู่ตรงไหน ทำไมมีรอยคนตายอยู่ด้วย Mission Complete เคเล่นจบด้วยใส่หัวไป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  <laughs> นี่ผมเล่นมาจนจบคุณตอบแทนผมแบบนี้แหละ สรุปเนื้อหาแก่นสารในเกมนี้คืออะไร คือผมงงยิ่งกว่าเกมฉันงงมากอีกครับเนี่ย แถมซาวประกอบน่าจะติดหูหลอนผมไปจนวันตาย ยังไงก็ตามถ้าเห็นแก่ผม อย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ รวมทั้งอย่าลืมมาติดตามเพจของพี่บ้าเอ้ยแมดแมนคนนี้ด้วย แนะนำให้กดไลค์สัก2ทีพี่เขาจะมีความสุข เออใช่ อย่าลืมกด sub ช่องผมด้วยนะครับ กดติดตามไว้ พอพี่เขาออกเกมใหม่เมื่อไหร่ เล่นให้ดูแน่นอนไม่พลาด เล่นทุกเกมขนาดนี้ต้องบอกว่าผมเป็น FC พี่เขาแล้วล่ะ เอาล่ะ วันนี้ก็ขอตัวไป ล้างสมองก่อน หมายถึงล้างสมองให้มันสะอาด จะได้ลืมทุกอย่างในเกมนี้ไป ผมต้องเล่นบ้าอยู่วะเนี่ย ไว้เจอกันคราวหน้าครับ บ๊ายบาย